สวัสดีจ้า พี่น้องเพื่อนๆจ้า Bonjour mes amis français, ça va? <laughs> Moi ça va, merci. มาพี่น้องมา สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มามามา เมนูวันนี้จ้ะ เบิ่งดู <laughs> ส้มตำขนมจีน กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆกันจ้ะ แซ่บๆนำกัน เบิ่งผักก็มีประมาณนี้นะคะ ต้มหน่อไม้แช่แข็งแล้วผักชีลาวพี่น้อง มียังไงกินอย่างนั้นนะคะ <laughs> เพราะว่าหน่อไม้พี่น้องจ้า เก็บมาไว้ก็มาแช่แข็งแล้วมากิน มาลุยพี่น้องจ้า จังใดก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเด้อ มาลุยหิว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วพี่น้อง กินไปคุยไปนะคะ นั่งฟังสะก่อนเด้อ ช่วย หิว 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 มาฟังกันยายศิริพรที่บอกอย่าง กุ้งตัวนี้พี่น้อง ยายศิริพรซื้อมาไว้ แช่แข็งไว้ อยากก็เอาออกมาละลาย จริง อุ่นกินพี่น้อง แซ่บหวานดีคือเก่า อันนี้จะเด้อ แซ่บ มื้อนี้ยายศิริพรไปหาหมอตาพี่น้องจ๋า ตัดแว่น เพราะว่าบ่ได้ไปตัดแว่น 3 ปีแล้ว นั่นล่ะ ก็เลยไปตัดแว่นใหม่ โอ้ย จ่ายไปเท่าใดฮู้บ่ <laughs> เดี๋ยวกินก่อน สิบอกสู่ฟัง ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปหาหมอใหม่พี่น้อง เพราะว่าหมอประจำยายศิริพรไปไกล บ่ไปไกลเนาะค่ะเนาะ ย้านไปหาหมอเก่า ก็เลยไปหาหมอใหม่ข้างบ้านนี่แหละ ย่างไปนี่แหละ ก็เลยหมอก็เลยว่า ตามหลักแล้วท่านเนาะ <laughs> เจ้าฮู้เนาะ ยายศิริพรเป็นอัน ครับ เอาไปตัดแว่น เอา progressif เขาเอิ้น progressif ฝรั่งเศส คือแบบว่า ตัดสายตาสั้น สายตายาวอยู่ในอันเลนส์เดียวกันนะพี่น้องนะคะ แต่ว่าก็ดีดอก ยายศิริพรบ่ได้จ่ายเงินก่อน เพราะว่ายายศิริพรมีอันใบประกันสุขภาพที่ทำงานพี่น้องจ้า ก็เลยบ่ได้จ่าย พอออกจากนั้น เลยไปร้านขายอัน ร้านตัดแว่น พอตัดแว่น ก็เลยไปตัดแว่นมาพี่น้อง ไปสั่งตัดแว่น ได้เมื่อไหร่บุ จ่ายไปเท่าไหร่รู้บ่ แว่นสองเลนส์ ราคาเกือบ 1,000 ยูโรพี่น้อง ประกันเขาจ่ายซอย เจ้าของได้จ่ายเกือบ 400 ยูโร เพราะว่าเอาอันแว่นตายี่ห้อ เอาของอันยี่ห้อโกเอ โกเอ กับยี่ห้อเรแบนพี่น้อง แว่นตาสายตาเอายี่ห้อโคลเอ ของฝรั่งเศส แว่นสายตาเอาของยี่ห้อเรแบน เลยเป็นสองเลนส์ สองอัน ส่งผ่อนเอา สี่งวด กินไปคุยไปพี่น้อง แซ่บ ส่งผ่อนสี่งวดเอา ดีอยู่เมืองนอกเขาให้ผ่อนพี่น้อง เจ้าของที่กลับบ้านก็เลยเตรียมแบบว่า ตัดวงตัดแว่นที่ได้ไปใส่บ้านเฮานะ กุ้งงามๆ ตัวบักใหญ่นึง แล้วกลับบ้านก็บ่ได้ยากพี่น้องจ้า เตรียมพร้อม พร้อมกลับบ้าน กลับบ้านยังว่ากันไหม เป็นแบบไหนนะคะ ครับน้อง สีจ้ะ กินตามที่มีพี่น้องจ้า เมืองนอกก็ได้ ดูสิ เมื่อเราเอาแบบเส้นมุ่นให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มื้อนี้เส้นใหญ่ของจริงจ้ะ แซ่บ น้องโป้ทำไก่ โอ้โห หิว เพราะว่ามันบ่ายโมงแล้วพี่น้อง แซ่บ กุ้งกะหวาน ตัวใหญ่ๆ เลย โอ้โห เมื่อวานนี่เส้นมันขาด เพราะว่ายายศิริพรเอาเส้นมันหมุนที่ว่า จับเส้นครั้งสุดท้ายพี่น้อง อันนี้ไหม เอาละพี่น้องจ๋า นี่พอ โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมค่ะ ไป เจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ รักน้อยๆ ขอให้นานๆ ไป สู้ๆ เหมือนกัน ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไป แซ่บๆ